ก็สวัสดีครับ สวัสดีชาว Onmyoji ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับทีมตีข่าวลับของน้องเข็มนะครับโดยตัวของ Kosodenote นะครับ ซึ่งชื่อแม่งอ่านยากมากนะครับ <laughs> เนาะขอเรียกเป็นตัวน้องเข็มละกันเนาะแม่งชื่ออ่านยากเกินนะครับ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ มันแบบออกภาษาญี่ปุ่นนะมันก็เลยชื่อมันก็เลยแบบ ผมเรียกไม่ค่อยถูกปากนะ <laughs> เนาะสำเนียงไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเนาะสำหรับข่าวลับของน้องเข็มนะครับ ว่าเขาเล่นกันยังไง เขาทำกันยังไงนะครับ ก็ ในข่าวลับนี้นะครับ มันมีวิธีเล่นอยู่หลากหลายวิธีอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับ วิธีแรกนะครับที่เล่นกัน ง่ายๆนะครับ คือ การเล่นแบบตาม step ไปเลยนะครับ แต่ รอบนี้นะครับในดันข่าวลับสิบนะครับ ผมจะมีข้อแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเล่นแบบปกติคุณไม่ได้เอาตัวคินาระมาตีนะ ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ คือเปิด turn มานะครับ คุณฆ่า Kainin ก่อนเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปสนนะครับว่าเจ้าตัวเสาเข็มอ่ะมันจะไปปักกับใครนะครับ คุณไม่ต้องไปสนว่าเสาเข็มปักกับใคร เสาเข็มอยู่ตรงไหนนะครับ คุณสนแค่ว่าคุณฆ่า Kainin ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่ฆ่า Kainin นะครับ เดี๋ยวคุณจะได้รู้จักคำว่า Kainin บ้าคลั่งนะครับ <laughs> คือมันมีโอกาสบ้าคลั่งสูงมากนะครับ ในดันอะดูดิ อันเนี้ยนี่ขนาดผมเล่นนะเกือบบ้าคลั่งแล้ว ผมเคยเล่นรอบที่เจออะแม่งมาถึง turn แรกเว้ย มันวาง skill เสร็จใช่ไหม พอถึง turn มันปุ๊บแม่งกระโดดมาสับแล้วแม่งบ้าคลั่งแบบสับผมทั้งทีมอะเออ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับสำหรับ เอด่านที่สิบนะ เพราะว่าเราอ่ะจะโดน Kainin บ้าคลั่งได้ง่ายมากๆนะครับสำหรับที่เวลา Kainin อยู่ฝั่ง bot นะครับ ก็ระวังเอาไว้นะครับ เมื่อคุณฆ่า Kainin เสร็จนะครับ คุณก็มาฆ่าตัวของน้องแมงป่องต่อนะครับ เพราะว่า เราถ้าเกิดเราเจอน้องแมงป่องนะครับ แล้วน้องแมงป่องมันยังอยู่ในสนามนะครับ มันจะมาปักพิษแมงป่องใส่ตัวเรานะ แล้วซึ่งการปักพิษแมงป่องเนี่ยแม่งน่ารำคาญมากนะครับ ถ้าเกิดคุณเก็บเจ้าตัวของน้องแมงป่องกับเจ้าตัวของ Kainin สองตัวนี้ได้นะครับ ก็ที่เหลือนะครับ คุณก็เล่นตาม step ไปเลยนะครับ step ในการเล่นของมันคืออะไรนะครับ คือเมื่อ ทุกๆ turn นะครับ หลังจบ turn ของน้องเข็มนะครับ มันจะ ใช้ skill ปักเสาเข็มนะครับ มันจะสุ่มนะครับว่ามันจะปักเสาเข็มให้กับตัวมอนอะตัวไหนนะครับ แล้วก็จะมาปักกับมันนะครับ คือเสาเข็มอะจะตับ คือเสาเข็มอะจะปักกับเจ้าตัว บอสในด่านนี้ตลอดนะครับ แล้วก็ส่วนตัวลูกน้องเนี่ยมันจะสุ่มว่าจะไปปักกับใครนะครับ แล้วก็เสาเข็มนะครับ มันจะโอนถ่าย damage จากเจ้าตัวลูกน้องบอสนะครับ ไปสู่บอส แต่ว่ามันจะไม่สามารถโอนถ่าย damage จากบอสมาสู่ลูกลูกน้องบอสได้นะครับ ดูเนาะ อันนี้คือถ้าเกิดเราตีแบบตีตัวบอสนะครับ ตัวลูกน้องก็จะไม่โดน damage นะครับ แต่ถ้าเกิดเราตีตัวลูกน้องนะครับ ตัวบอสก็จะโดน damage ได้แรงขึ้นนะครับ ก็หลักการเล่นมันก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ทีมนี้นะครับทำไมผมถึงบอกว่าให้เล่นประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ในดันข่าวลับนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวน้องเข็มนะครับ มัน เสีย ลูกน้องที่ยืนข้างหน้ามันจนหมดนะครับ มันก็จะได้ passive ของเจ้าตัว skill นี้มานะครับ คืออะไรนะครับ เมื่อ มอนนะครับที่อยู่ข้างหน้ามันนะครับ โดน เค โอ หมดทุกตัวนะครับ มันจะได้ buff speed กับ buff attack นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไอ้ buff ตัวนี้นะครับ มันจะสามารถ stack ได้ทุกๆ ครั้งที่ตัวน้องเข็มจบ turn นะครับ พอจบ turn ปุ๊บ damage มันก็เพิ่ม จบ turn damage เพิ่ม จบ turn damage เพิ่มนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณเจอในกรณีแบบนี้ แล้วมันเพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวคุณแตกยกตี้นะครับสำหรับการที่คุณไปฆ่าลูกน้องมันจนหมด ห้า ตัวนะครับ แต่ถามว่าฆ่าหมดได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ว่าคุณต้องเอาเป็นตัวของคินาระมานะครับ เพราะว่าคินาระเป็น ตัวละครที่คนนิยมใช้เล่นในดันข่าวลับนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เรียกว่าเป็น meta เลยก็ได้นะครับ เพราะว่า คินาระนะครับสามารถละลายตัวน้องเข็มได้ไวมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวคินาระนะ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่มีคินาระนะครับ ก็จัดทีมแบบนี้มาได้นะครับเนาะก็เป็นตัวของพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็เป็นตัว damage เดี่ยวนะครับ ตรงนี้จะเป็นคุจิระจะเป็นตัวของ อะไรวะไอตัว อิซึมาเดะนะครับ หรือเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ เป็นตัว damage เดี่ยวนะครับ ถ้าเกิดสมมุติคุณไม่มีเลยอ่ะ คุณไม่มีเลยนะ คุณเอาตัวทาคิยะชะมาเปลี่ยนเป็น skill เดี่ยวก็ได้นะครับ แล้วก็ ในมอนของด่านสิบนะครับ คุณก็เหลือเจ้าตัวโยคินชิเอาไว้นะครับ เพราะว่าโยคินชินะครับ มันไม่ค่อยมีพิษมีภัยกับทีมเราเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเมื่อคุณเล่นเซตได้อย่างเงี้ยนะครับ คุณก็กด auto ติ๊กหัวเจ้าตัวบอสไปได้เลยนะครับ แล้วคุณก็ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ พอถึงเวลานะครับ คุณก็กลับมาดูผลงานของคุณนะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม คุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับ คือยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ฆ่ามอนห้าตัวข้างหน้ามันหมดนะครับ เจ้าตัว skill นี้มันก็จะไม่ทำงานนะไอ้ passive skill เนี้ยมันก็จะไม่ทำงานตัวน้องเข็มนะครับ มันก็จะตีอยู่แค่ประมาณสัก สองพัน เนี่ย มันก็ตีอยู่แค่ สองพัน นี้ตลอดนะดู เอาไม่ได้ turn อีก มันก็ตีอยู่ที่ประมาณ สองพัน ตลอดนะเดี๋ยวผมดูแล้วเดี๋ยวดู damage ให้ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะตีอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพัน สองพันเก้าร้อย มันก็จะตีอยู่แค่นี้ตลอดนะครับ ถ้าเกิดคุณเหลือตัวละคร ของเอลูกน้องมันอะถ้าเกิดคุณเหลือลูกน้องมันไว้หนึ่งตัวนะครับ มันก็จะตีแค่เนี่ย สองพันห้าร้อย สองพัน สองพันเก้าร้อย นะครับ มันจะตีอยู่แค่ใน rate นี้นะครับ มันจะไม่สามารถตีได้แรงกว่านี้แล้วนะครับ เพราะว่า passive มันไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ ทำไมมันถึงบาเอ้ยทำไมมันถึงหนาจัง เพราะว่ามันก็มี passive อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น passive ที่เขียนมาว่าลด damage ของการ เอ้ยมัน passive ที่เขียนมาว่ามันจะลด damage อย่างมากนะครับ เมื่อมันโดนโจมตีเนาะก็ เป็นโล่ของมันนะครับ ก็ให้เข้ากับธีมของซามูไรมั้ง มันเลยมี passive เจ้าตัว โล่ป้องกัน damage นะครับ เนาะก็เล่นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าที่ผมไม่อยากจะให้เปลี่ยนคือเจ้าตัวของพระอาทิตย์นะครับ เพราะว่าน้องพระอาทิตย์อาจจะช่วย save ให้คุณพลาดได้สักรอบสองรอบนะครับ ถ้าเกิดแบบตัวละครคุณยังไม่แน่นมากนะครับเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นอุนไกนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีอุนไกก็ไม่เป็นไรเนาะเอาเป็นตัว damage มาเลยก็ได้นะครับ เป็นสาม damage ไปเลยนะครับ แต่ว่า ตอนช่วงแรกนะครับ ช่วง แรกๆอ่ะคุณก็ต้องลุ้นดวงหน่อยนะครับ ว่าคุณจะไม่โดนสับสนกันนะครับ <laughs> ถ้าคุณโดนสับสนมันก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่โดนเลยแบบคุณเปิด turn มาเงี้ยมันปาสับสนมา เราสับสนก็จริงนะ แต่เราตีกันเองไม่ตายนะครับ แล้วเราฆ่า Kainin เสร็จเราก็จบนะครับ แล้วเราก็ฆ่า Kainin ฆ่า Kainin ได้ใช่ไหมคุณก็ฆ่าตัวที่เหลือนะครับ แล้วก็เหลือโยคินชิเอาไว้ แล้วคุณก็กดติ๊กหัวบอสเอาไว้นะครับ แค่นี้ก็จบนะครับสำหรับหลักการเล่นของ เจ้าตัวข่าวลับน้องเข็มนะครับ ด่านที่สิบเนาะ ด่านที่สิบเอ็ด ด่านที่สิบเอ็ดก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดด่านที่สิบให้ดู เนี่ยครับ ทีมที่ผมใช้นะครับ เป็น ด่านที่สิบเอ็ดกับด่านสิบนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ตอนเอตัวด่านที่ ด่านที่สิบเอ็ดนะครับ ความรู้สึกผมว่ามันเล่นง่ายกว่าด่านสิบอีกนะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวของ Kainin ที่เราต้องรำคาญนะครับ แต่ตัวที่เราต้องรำคาญแทนคือเจ้าตัวของ ไอโอนิ เอส เอส อาร์ นะครับ เพราะว่ามันติด passive ของมันนะครับ พอติด passive ปุ๊บมันก็จะตีกระจายนะครับ พอมันตีกระจายนะครับ damage มันก็ไม่ได้แรงเวอร์นะครับ แต่มันคือ damage มันก็แรงพอที่จะฆ่าตัวละครของเราได้นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณดวงดีนะ เปิดมาถึงปุ๊บน้องเข็มโยงเข็มใส่เจ้าตัวโอนิ คืออันเนี้ยคือโอเคนะครับ คุณก็จะกำจัดตัวน่ารำคาญที่สุดไปได้แล้วนะครับ ต่อมาตัวน่ารำคาญเบอร์สองคือเจ้าตัวของคิโดนะครับ มันน่ารำคาญยังไงนะครับ ไอตอนคิโดร่างธรรมดาไม่น่ารำคาญหรอก พอมันกลายร่างเป็นไอ ร่างที่มันจะควงโซ่ได้นะครับ ไอร่างนั้นนะมันน่ารำคาญนะ ถ้าเกิดคุณมีโอกาสฆ่ามันได้นะครับ หรือดวงคุณดีแบบว่า ตัวน้องเข็มนะครับ ปักเข็มไปหามัน คุณก็ฆ่ามันก่อนได้เลยนะครับ หรือถ้าคุณรำคาญมันมากๆนะครับ เปิด turn มาคุณก็ฆ่ามันสองตัวนะครับ เพราะว่าที่เหลือมันทำอะไรไม่ได้แล้ว น้องก้ามปูก็ เฉยๆนะครับ ส่วนอุนไกสองตัวนี้ก็แทบจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ ยิ่งเป็นร่างของอุนไกร่างขาวนะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลย มันได้แต่เสกโล่ไปวันๆนะครับ แต่ว่าอีตัวอุนไกร่างดำนะครับ มันยังมี skill มาปาดเรานะครับ แต่ว่า damage มันก็ไม่ได้แรงนะครับ damage ไม่ได้มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ damage ก็เบาๆเนาะ ด่านสิบเอ็ดอ่ะผมว่าเล่นง่าย เล่นง่ายกว่าด่านสิบเยอะเลย เพราะด่านสิบมันมี Kainin อ่ะ Kainin คือแบบน่ารำคาญสุดๆนะครับ เนี่ยครับก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะก็ เล่นตามเกมครับตามเกมคือคุณก็ไปตีตัวละครที่มันมีเสาเข็มปักอยู่นะครับก็จะทำให้คุณสร้าง damage ใส่บอสได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้มันผมจะกดผิดนะ อ๋อ ผมลืมไป ตรงนี้นะครับถ้าเกิดมอนมันเหลือตัวเดียวคุณต้องเลี้ยงเลือดมันเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากเล่นชัวร์ๆนะครับคุณอย่าเพิ่งไปรีบฆ่าไอ้ตัวละครที่เหลือตัวสุดท้ายนะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะว่าถ้าคุณฆ่ามันไปแล้วนะครับการเนี่ยดูตัว damage damage ผมใส่มาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะตีเข้าทีละพันเองแล้วดูเลือดมันหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนเลือดมันเหลือประมาณสองแสนกว่านะครับ เอ้ยใช่ป่าวะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเออเลือดมันเหลือประมาณสองแสนกว่านะครับ ก็ control เลือดให้ดีๆนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับถ้าไม่อย่างนั้นคุณเตรียมตัวซวยได้แน่นอนนะครับเพราะว่า ไอตัว buff เนี่ย buff damage ที่มันจะได้รับมานะครับไม่ใช่เบาๆนะครับแรงมากนะครับแรงอยู่นะครับแค่ผ่านไปประมาณสัก สี่ห้า turn นะครับคุณก็จะรู้ถึงความแรงว่าแม่ง damage ที่มัน stack อยู่ในไอ้ passive เนี่ยแม่งแรงมากๆนะครับ เนาะอันนี้ก็คือการเลี้ยงเลือดนะครับเลี้ยงเลือดไว้เนาะแล้วพอเหลือสักประมาณ หมื่นสองหมื่นสามสี่หมื่นนะครับก็ไปตีได้เลยอันนี้คือผม fail นะอันนี้คือผมเล่นพลาดนะครับเล่นพลาดตรงไหนครับคือถ้าเกิดเลือดเหลือประมาณเนี้ยผมไปตีอุนไกขาวบอสก็น่าจะตายแล้วอันนี้คือผม save ไปหน่อยนะครับมันก็เลยเล่นนาน เนาะ เนี่ยครับก็คือถ้าเกิดคุณจัดทีมมานะครับแล้วตัวน้องเข็มอ่ะมันโจมตีหมู่มาให้คุณนะครับไม่ไม่ตายในครั้งเดียวนะครับแค่นี้ก็ชิวๆนะครับแล้วก็หาตัวฮิวมาสักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวน้องพระอาทิตย์ก็ได้เอามากันตายนะครับตรงนี้ตัวของ เอ็นมุ ก็เปลี่ยนเป็นน้องดอกหญ้าก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวเนาะสำหรับไม่มีตัวเอ็นมุไม่มีอะไรนะครับก็เปลี่ยนเป็นน้องดอกหญ้ามานะครับมันก็จะช่วยให้คุณ มีการมันก็จะทำให้คุณมีตัวฮิวที่ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับในระดับ R เนาะโอเคก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ข่าวลับ น้องเข็มนะครับด่านสิบเอ็ดเนาะแล้วก็ ตัวของ ทีมนะครับที่เขาได้เล่นกัน แบบที่ผมเห็นนะคือทุกทีมทุกคนนะครับจะเล่นกันแนวแนวนี้หมดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าทำไมคินาระมันถึง โหดอะไรเบอร์นั้นนะครับ ถ้าคุณเล่นเป็นคินาระครับคุณ ไม่ต้องสนใจตัว Kainin ก็ได้นะคุณสนใจตาม step เลยนะครับคือมันปักตัวไหนคุณก็ไป เอาคินาระตีใส่ตัวนั้นนะครับแต่ว่าคุณจะเล่นคินาระได้คุณต้องมีตัวของ ไออุนไกด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เอาอุนไกมาด้วยนะครับคินาระมันอาจจะเก็บ stack ได้ค่อนข้างที่จะช้านะครับเพราะว่ามันจะเจอตัวของเนี่ย มันจะเจอตัวของ Kainin สับสนด้วยนะครับแล้วก็เจอของไอตัวเหล้าเนี่ย ตัวถือตัวชงเหล้าเนี่ยผมจำชื่อมันไม่ได้นะมันชื่อตัวอะไรนั่นแหละเออมันจะทำให้คุณสับสนได้นะครับ พอคุณติดสับสนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เวลาในการใช้ skill ของคุณมันก็จะนานขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลาตรงนี้มากนะครับ ก็อุนไกนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัว sup อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ตัว heal ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวของชูเทน เอส พี นะครับ ที่ผมเห็นเขาใช้กันเยอะๆ คือเจ้าตัวของไอ ฮาคุนะครับ เอามากด skill กลางโล่นะครับ กันเจ้าตัวของ ไอตัวคินาระนะครับ ไม่ให้โดนบอสตอนที่เราฆ่าลูกน้องมันตายกันหมดแล้วนะครับเนาะก็ตัวฮาคุนะครับ ทั้ง passive มันก็ลด damage ด้วยนะครับ แล้วก็ทั้ง skill สามก็ลด damage เข้าไปอีกนะครับ มันก็เลยทำให้ มันดีนะครับ แต่ว่าฮาคุก็ยืนไม่ค่อยจะไหวเหมือนกันนะครับ เนี่ย แล้วทีนี้นะครับ คุณก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ย พอคินาระเก็บ stack ครบเนี่ยเห็นไหม คินาระเก็บ stack ครบนะครับ คุณก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าการที่คินาระใช้ skill สามนะครับ มันจะกระจายไปโดนในพวกมอนลูกน้องของเจ้าตัวน้องเข็มด้วยนะครับ มันจะทำให้ลูกน้องตายกันหมดนะครับ พอลูกน้องตายกันหมดปุ๊บ passive เนี่ยแม่งทำงาน เห็นปะ ได้ damage กับได้ speed ขึ้นมานะครับ และไอ้ตรงเนี้ยมันจะ stack ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคุณคอยดูหลังจบ turn นะครับ มันจะขึ้นว่า damage up เห็นไหม damage up หลังจบ turn <laughs> หลังจบ turn ของน้องเข็มนะครับ มันจะ บวก damage เข้าไปเรื่อยๆนะครับ บวก damage เข้าไปเรื่อยๆ เห็นไหม damage ก็เพิ่มนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับทำไมถึงต้องเป็นคินาระนะครับ ก็ดูการที่คินาระ skill ไปดิ โคตรแรงนะครับ โคตรรัว ตรงนี้นะครับ คุณเลือกใส่มิตามะได้นะครับ ว่าคุณจะใส่เป็นตัวของมิตามะบอสนางรำนะครับ บอสแมงมุมนะครับ หรือเจ้าตัวบอสกระดูกนะครับ ใส่อะไรก็ได้นะครับ ที่คุณคิดว่า damage หนักที่สุดนะครับ เพราะว่า ไอ้คุณใส่บอสแมงมุมมานะครับ บอสแมงมุมมันระเบิดไม่ได้แรงมากขนาดเหมือนในการที่คุณไปตีบอสประจำวันอะไรแบบนี้นะครับ มันระเบิดแค่สี่ห้าร้อยเองมั้ง ถ้าที่ที่ผมเห็นมานะ <laughs> ใส่เป็นบอสนางรำก็ก็ถือก็เป็นคำตอบก็เป็นเอ มันก็เป็นทางออกที่ดีนะบอสนางรำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่อะไรก็ใส่ได้นะแต่หลักๆ คือต้องเป็น crit dam แล้วก็ critical ร้อยนะครับ crit dam สักสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะละลายเจ้าตัวน้องเข็มไม่ทันนะครับ ดูทีมผมดิเนี่ย อันนี้คืออุนไกแตกไปแล้ว <laughs> นี่ขนาดมีชูเทน เอส พี นะ นะครับเนาะถ้าเกิดสำหรับทีมคินระเขาก็จะเล่นกันแบบประมาณนี้นะ คือเข้ามาปุ๊บ รอคินระเก็บ stack ครบ เก็บ stack ครบปุ๊บ ก็เริ่มจาก ฆ่าตัวละครที่มันโดนโยง เส้นได้เอ๊ะโดนโยงเส้นได้อยู่นะครับถ้าเกิดมันฆ่าตัวที่โยงเสาเข็มอยู่ได้เสร็จปุ๊บ แต่จริงๆถ้าเกิดเอาคินาระมามันจะฆ่าตัวที่เสาเข็มโยงอยู่ได้แค่ตัวสองตัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคินาระเล่นเพลงครบปุ๊บมันดีดพินไปใช่ไหมแล้วพินมันก็จะกระจายการโจมตีออกไปอีกนะครับแป๊บเดียวตัวที่ยืนข้างๆเจ้าตัวบอสน้องเข็มเนี่ยมันก็ตายกันหมดแล้วนะครับ มันทำให้น้องเข็มนะครับ ได้ stack ดาบกับได้ stack speed มาไวมากๆนะครับ ซึ่ง การสู้กับเจ้าตัวน้องเข็มแบบใช้คินาระนะครับคุณก็ต้อง มิตามะก็ต้องแรงนิดนึงนะครับเนาะเพราะถ้าเกิดคุณตีแรงไม่พอนะครับแล้วน้องเข็มอ่ะ เป็นตัวละครที่ได้เก็บ stack damage เพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ทีมคุณแตก แตกพ่ายได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับเนาะก็ ประมาณนี้ครับสำหรับดันข่าวลับของ น้องเข็มนะครับเออแล้วผมลืมบอกไปนะครับข่าวลับนี้นะครับคุณไม่สามารถที่จะเอา รูน เนนมาเล่นได้นะครับเพราะว่าคุณเห็นมันตีคริอย่างนั้นนะครับแต่ความเสียหายที่มันทำคือความเสียหายทางอ้อมนะครับมันไม่ใช่ความเสียหายทางตรงที่แบบว่ามาโดนคุณปุ๊บคุณจะติดรูเนนนะครับมันไม่ติดนะครับถ้าคุณใส่รูเนนมาเนี่ยคือคุณใส่มาแบบ ว่างเปล่านะครับถ้าเกิดน้องเข็มโจมตีก็ไม่โดนนะครับแต่ถ้าเกิดตัวละครไอ้พวกลูกน้องพวกลูกน้องของ พวกลูกน้องของน้องเข็มมันตีคุณอะเออมันก็จะ มันก็ยังพอติดมิตามะนะครับแต่ถ้าเกิดน้องเข็มตีคุณตรงๆนะครับ คุณจะไม่ติดมิตามะของลูเนนนะครับเนาะก็ เออ ก็ระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วยในการใส่มิตามะมานะครับก็ ที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นเลือดเลือดเลือดอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับพวกตัว sup นะตัว sup ใส่เลือดให้หมดนะครับแล้วก็ตัวคินาระนะครับก็ใส่เป็น damage ให้ดีที่สุดอะเท่าที่คุณคิดว่ามันดีแล้วอะเออ อาทิเช่น คีร้อยคี dam สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ จะเยอะเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ ต่อมานะครับเป็นทีมที่ safe safe นะครับ ทีมที่ อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ชัวร์นะครับก็คือทีม damage เดี่ยวนะครับแล้วก็ฆ่า Kainin ให้ตายก่อนนะครับแล้วก็เหลือโยคินชิเอาไว้นะครับแล้วก็ติ๊กหัว ตัวของน้องเข็มเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆนะครับยิงมันไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเกิดคุณเล่นแบบที่ผมแนะนำไปนะครับคุณไม่มีทางตายเพราะว่าน้องเข็มจะไม่มีทางได้ stack damage จาก passive ของมันนะครับ แล้วก็ด่านสิบเอ็ดด่านสิบเอ็ดก็เล่นเหมือนกันนะครับ ด่านสิบเอ็ดอยากเล่นชัวร์ๆนะครับก็ จัดทีมตีเดี่ยวนะครับแล้วก็ไปฆ่าไอ้พวกตัวที่มันน่ารำคาญให้หมดนะครับแล้วก็เหลือ ตัวที่ผมแนะนำให้เหลือไว้นะคะคือตัวของอุนไกขาวนะครับถ้าเกิดคุณเหลืออุนไกขาวเอาไว้นะครับคุณก็ตีเจ้าตัวน้องเข็มไปเรื่อยๆได้ชิวๆนะครับก็หลักๆเลยนะครับหลักๆเลยคือตัวฮิวหนึ่งตัวนะครับตัวฮิวสักหนึ่งตัวแล้วก็เป็นตัว damage เดี่ยวหนึ่งตัวนะครับยืนพื้นน่ะคุณต้องมีสองตัวนี้ในทีมนะ heal หนึ่ง damage เดี่ยวหนึ่งนะครับส่วนอีกสามสล็อตคุณอยากจะไปเล่นแบบไหนคุณก็ไปบิวเอาเองเลยนะครับ เนาะอีกสามสล็อตคุณจะไปใส่เป็น damage damage เดี่ยวสักสี่ตัวเลยก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ตัว heal ตัวหนึ่งนะครับแต่มันก็จะเสี่ยงหน่อยนะครับถ้าเกิดคุณฆ่าลูกน้องมันไม่ทันนะครับในด่านที่สิบกับสิบเอ็ดนะครับเพราะว่าคุณเห็นอย่างนั้นนะครับตัวโอนิ โอนิกิริ เอส อาร์ กับคิโดก็ฟาดแรงอยู่นะครับไม่ใช่ฟาดเบาๆนะ เออ แล้วก็ด่านสิบนะครับ คำแนะนำของผมมีเพียงคำเดียวฆ่า Kainin ซะ ต่อให้เสาเข็มจะปักที่ตัวมันหรือจะปักที่ใครนะครับฆ่า Kainin ให้ได้ก่อนนะครับอันนี้คือคำแนะนำนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ ซีเรียสเกี่ยวกับเจ้าตัว Kainin มากก็ปล่อยมันไว้แล้วก็เล่นตามเกมไปก็ได้นะครับก็ โอเค สำหรับทีมตีข่าวลับของน้องเข็มนะครับที่อัปเดตเข้ามาก็ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใคร อยากรู้อะไรอยากถามอะไรก็สอบถามกันมาเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆเดี๋ยวจะมาตอบนะครับก็ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายไปแล้วแล้วก็ เจอกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ตีสามจะตีสี่แล้วลิ้นพันกันไปหมดแล้ว <laughs>